ค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you.
Thank you.
วันนี้มาทานอาหารญี่ปุ่นกันนะคะ นี่ค่ะมากับสามี ของสามีทานเป็นนี่ค่ะ เขาเรียกว่าอุด้ง shrimp เทมปุระนะคะ นี่ แล้วก็นี่เป็น spicy scallop rolls ค่ะ น่าทานไหม ยาม นี่ค่ะ ยาม good ชวนชิม We can put together เนาะ and then we use one วาซาบิค่ะ เพราะให้มันน้อยนิด ไม่อยากกินอาหารญี่ปุ่นสักเท่าไหร่นะ สามีอยาก แล้วก็ตามคนเรียกร้องด้วย โอเค darling here ต่อไปนะจ๊ะ Spicy scallop ค่ะ I not see any scallop. อู้ It's good. How about your soup? Udon. Thank you so much. Wow, look good.
Enjoy. Yeah, thank you.
ค่ะของพี่บุยิมสั่งเป็นอะไรนะ ดงคัตสึนะคะ เป็นหมูทอดค่ะ ข้าวผัด แล้วก็ผัดผัก แล้วก็นี่มา คนจีนนะคะ กินข้าว กินของทอดอีกแล้ว I'm on diet deep fry อุ้ยให้สามีชิม
Mm-hmm. Yeah.
Try this.
That's good. Very happy.
อร่อยมาก It's good this one.
Yeah, that's good. Good choice.
Noodles.
เดี๋ยวมาแป๊บ
This
ใช้ตะเกียบตัก ซ้ำ
is good soup.
Good soup Good.
Try hot.
ข้าวผัดไม่ผ่าน Fried rice no จืดมาก คนผัดแบบญี่ปุ่นเนาะ ผัดอันนี้โอเคค่ะ What?
Whole thing of them, and I'm like, oh, hi, girls.
นะ อืม อร่อย Good ซุป จะชิมซุปสามี
This was hot.
Yes, it's good. หมูอร่อยมาก ค่ะ ข้าวผัดไม่ผ่าน Noodles okay. Stir fry. So this one was one pork is good.
Fried rice not too good.
No. Yes. Okay.
Vegetables, huh?
Okay, but it's not wow.
ผัดผักมันหวานเขาเรียกหวานอะไรนะ เหมือนเป็นซีอิ๊วดำแล้วก็อะไรไม่รู้ค่ะ มันหวานแปลกๆหวานขมๆ อันนี้จืดสนิท เส้นนี้กินได้แต่หมูอร่อยค่ะ แต่หลังๆก็ไม่ค่อยกินที่เป็นแป้งค่ะ ของสามีเนียน The last one for you. Overall ก็ถือว่าโอเคค่ะ แต่อยากจะมาลอง lunch box lunch special มันจะเลิศกว่า เดี๋ยววันไหนที่หิวเป็นแบบว่าหิวแบบซาชิมิจริงๆเราเขาจะมากินที่นี่นะคะ เขาบอกมีว่ามีไอศครีม on the house นะคะ What they have is coffee and
Coffee and mixed berry.
mixed berry นะคะ มาดูกันค่ะจะ on the house จริงๆค่ะ เหมือนเป็นล้างปากค่ะ อู้แข็งมากเลยค่ะ
Into the shirt.
Good. อือหือเชอร์เบตอร่อยดี ค่ะ ตอนนี้ก็ทานอิ่มแล้วนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ รอสามีกันค่ะวิแต่งตัวแบบสาวเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ ไม่ใช่ วงเซเว่นจำได้ไหมเอ่ย ป่ะ มาละ เอาประตูเหนียวมาก โอเคค่ะ Love you guys ทุกคนนะคะ Have a good good night ค่ะ บ๊ายบาย โอ้โห สับเวอร์